ค่ะท่านผู้ชม นี่คือปู่ศรีสัตตนาคราชค่ะ เก้าขดเจ็ดเศียรเนาะค่ะ ปู่ศรีสัตตนาคราช องค์ปู่ที่บันดาลโชคลาภเนาะค่ะ ให้คำแก้วกับเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะค่ะ และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่จุดเริ่มต้นที่คำแก้วได้เฮ็ดคลิปแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รู้จักเขยอีสานใต้เนาะค่ะ มาครั้งแรกก็คือเขยอีสานใต้ฝันแล้วก็กบหน้าผ้ามาเนาะค่ะ ก็เลยได้มาในสถานที่แห่งนี้ค่ะ ค่ะ องค์ปู่ก็งดงามเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้คำแก้วสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภจากปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะ
ถูกเลข ครั้งแรก
ปู่สิได้บันดาลโชคลาภเนาะค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรกอะถูกเลขครับ ครั้งแรกที่ผมเขยอีสานใต้เนาะครับ เริ่มเฮ็ดคลิปหวยครั้งแรกเนาะครับ ก็คือผมฝัน ฝันว่าปู่อ่าศรีสัตตนาคราชนะครับ เพิ่นไปหาอยู่บ้านครับ แล้วก็เพิ่นบอกเลขครับ
ค่ะ
ก็คืองวดนั้นเลขออกเก้าสอง
สองสองเก้า
ครับ เก้า
สองเก้าค่ะก็ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
สองเก้าเนาะครับงวดนั้นครับ แล้วผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ แล้วนี่ก็ถูกลอตเตอรี่ครับ แล้วผมก็เลยมานึกถึงในความฝันนะครับ ว่าสถานที่ในความฝันที่ว่าผมเจออ่าปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับ อยู่หม้องใดเนาะครับ ก็เลยกบหน้าก็มาหาที่บ้านเนาะครับ แล้วก็เว้าสู่ฟังแล้วมันคล้ายๆกับสถานที่ตรงนี้นะครับกบหน้าก็เลยพามาครับ แล้วมื้อนั้นผมก็เริ่มมาขอโชคขอลาภจากปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะครับ คือสถานที่ตรงนี้เนาะครับ เลขก็เข้ามาตลอดครับ ในระหว่างช่วงนั้น
ได้ ขอปู่ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอพรอย่างอื่นก็ประสบความสำเร็จตลอดเนาะค่ะ
ครับ
อย่างเช่น ขอพรหน้าที่การงานหยังต่างๆ ปู่ก็เมตตาตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาขอโชคขอลาภขอตัวเลขนำกันเนาะค่ะ สิบหก สิงหาคม หกห้า ค่ะ มองนี่คำเกี่ยวก็เคยขอโชคขอลาภได้เนาะค่ะ แตกตรงๆคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ก็สิมาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภจากปู่ศรีสัตตนาคราชอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อว่าปู่สิเมตตาให้ตัวเลขที่ตรงๆปังๆเนาะค่ะลมแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝนตกทุกมื้อค่ะ แต่มามื้อนี้ฟ้าโปร่งฝนบ่ตกค่ะ ก็เลยได้เลิก ก็เลยได้มานี่เนาะค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายเยนะวาจายะวะเจตสาวาอิมังสีริสัสสะนาคาราชานามกังอหังวันทามิสัพพทาสัพพะโสถีภวันตุเม ปู่ศรีสัตตนาคราชค่ะ มื้อนี้คำแก้ว และท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขยอีสานใต้ มาขอโชคขอลาภจากปู่ค่ะ ในงวด สิบหก สิงหาคม หกห้า ขอให้ปู่เมตตาให้ตัวเลขที่ตรงๆปังๆ ในงวด สิบหก สิงหาคม หกห้า บ่ว่าแต่สิเป็นเลขสองโตหรือสามโตเนาะค่ะ ก็ขอให้ปู่มอบโชค ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่มารับชมและก็โตคำแก้ว ได้ถูกหวยรวยเงิน มีโชคมีลาภ มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้ปู่เมตตามอบโชคลาภให้ด้วยนะคะ สาธุ ธูปดอกนี้เนาะค่ะปู่ขอให้เลขแตกสามโตตรงๆปังๆเนาะค่ะ สิบหก สิงหาคม หกห้า สาธุแดดฮ้อนเนาะค่ะท่านผู้ชม แดดฮ้อนก็ยังดีกว่าฝนตกเนาะค่ะ
ก็มีมื้อนี้เนาะ
ค่ะเพิ่งจะมีแดดมื้อนี้ค่ะ
ที่ว่ามีแดด
หลายๆมื้อที่ผ่านมาคือฝนตก
ครับ แต่ก็บ่แน่คือกันครับ เพราะว่าพายุก็เข้าอยู่ครับ ในระหว่างช่วง
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่อ่าสิบสามเนาะ
ค่ะแต่ว่า
ครับก็คือ สองสาม มื้อนี้
คำแก้วก็ป่วยบ่ทันเซาเนาะค่ะ
ครับ
ฝนบ่ตกมื้อนี้ก็เลยมาค่ะ
บ่แน่เด้อครับนี่อาจอาจสิตกมื้อแลงก็ได้ครับ
ค่ะ
ช่วงบ่ายก็ได้ อันนี้เป็นช่วงเช้าอยู่เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวขอพรปู่ให้หายป่วยนำเนาะค่ะมื้อนี้
ครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่เนาะครับอาอยากจะอาขออธิษฐานขออ่าโชคขอลาภจากองค์ปู่พญาอ่าปู่ศรีสัตตนาคราชก็อธิษฐานได้เด้อครับ
ค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนำกันเนาะค่ะว่าสิได้ตัวใด
ครับ
ค่ะ ปู่ศรีสัตตนาคราช ปู่ผู้บันดาลโชคลาภค่ะ ขอแล้วได้ค่ะได้อีหลีค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปที่คำแก้วขอจากองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชด้วยกันครับ
ลืมบอกตัวเลขฟ้าท่านผู้ชม เอ้ย
เลขไง
แปลกมากเลยค่ะ เลขฟ้าตรงกับเลขฝันของเขยอีสานใต้ เลขฝาคือศูนย์สามสามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่แต่ของที่
เขยอีสานใต้ฝันคือสามสี่ศูนย์
แมนครับ ที่ว่าเห็นอ่าอยู่ตรงฐานองค์พระพุทธรูป
ค่ะ บังเอิญค่ะ อันนี้สามศูนย์สี่
ครับ
ค่ะ บ่แน่เนาะค่ะสามศูนย์สี่
การ ครับ
ศูนย์สี่นี่คำเกี่ยวตามมาหลายงวดเนาะค่ะงวดนี้ก็สิซื้ออีกอยู่
ครับ ครับ
เขยอีสานใต้เขาฝันนี่ก็สิซื้อไว้อีกอยู่ค่ะ สามศูนย์สี่ มาตรงกับเลขฟ้าที่เปิดถวายปู่ศรีสัตตนาคราชพอดีเลยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขตรงกันนี้ค่ะ สามศูนย์สี่
ขอให้มาเนาะ
ค่ะ เลขฟ้านี่หลายหม่องแล้วเนาะค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
แตกสามโตก็เคยมี
ครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิงเลขธูปที่คำแก้ว ขอจากองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชครับ เลขธูปตัวที่หนึ่งครับ เลขธูปตัวที่หนึ่งก็คือเลขแปดครับ เลขแปดครับ
ฟ้าเอ็มร้อยก็คือสามศูนย์สี่เนาะค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอเบิงเลขธูปตัวที่สองที่สามกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ สาธุ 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 ครับ มาเบิงเลขธูปตัวที่สองกันครับ เลขธูปตัวที่สองครับ ก็คือเลขเจ็ดครับ เลขธูปตัวที่สองเลขเจ็ดครับ แปดเจ็ดครับ งวดของวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับ เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปตัวที่สามกันครับ ครับ มาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับ ที่คำแก้วขอจากองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะครับ เลขธูปตัวที่สามก็คือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งครับ แปดเจ็ดหนึ่งครับ งวดของวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับ แปดเจ็ดหนึ่งหรือว่าแปดเจ็ดเจ็ดครับ หรือว่าแปด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
หรือแปดหนึ่งสอง
ครับ
เพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันตัวเดียวกันเนาะค่ะอาจจะเป็นเลขเจ็ดสองโตหรือเลขหนึ่งสองโต
แมนครับ ครับ หรือว่าแปดหนึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสองแปดหนึ่งสอง
ครับ
ค่ะ
ส่วนเลขฝาเอ็มร้อยก็คือสามศูนย์สี่ครับ
ก็อย่าลืมตัดเลนนำเนาะค่ะแปดเจ็ดหนึ่งกับแปดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะก็อย่าลืมตัดเลนนำ
ครับ
หรือว่าสิเป็นแปดสอง
แม่นครับ
ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า ครับ อ่า ปู่ศรีสัตตนาคราชครับ อ่า ปู่เพิ่นก็เมตตาลูกหลานทุกๆคนล่ะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะครับ อ่า ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ได้จับเงินแสนเงินล้าน อ่า คิดสิ่งใดก็ก็ขอให้สมปรารถนาสุผู้สุคนเด้อครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะ
ขอให้มาตัวนี้เด้อครับ ปู่ครับ
แปดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แปดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดสองแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งหนึ่ง ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็สามศูนย์สี่ครับ เลขฝาเอ็มร้อยครับ
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ สาธุครับ